ก็คือแบบพูดทางการแล้วไม่ชินเลยนะคะทุกคนขอเป็นทางการหนึ่งคลิปนะคะทุกคน นั่นแหละค่ะเสียงมอไซค์ <coughs> วันนี้นะคะมาแบบคลิปลงนิดนึงนะคะ เพราะว่าจะมีข่าวสารนะคะที่เป็นทางการมาแจ้งให้ทุกคนทราบนิดนึงนะคะ ว่าตอนนี้โรงเรียนศึกษานารีวิทยาของเรานะคะกำลังจะเปิดรับสมัครประธานนักเรียน ประจำปีการศึกษา 2564 นะคะ ในรูปแบบออนไลน์ เป็นครั้งแรกของโรงเรียนนะคะ ทุกคนคือแบบใครได้ในปีนี้ก็คือเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะ จะเป็นประวัติศาสตร์ไปเลยว่าเรานะคะเป็นหนึ่ง
ประธานนักเรียนนะคะที่มีการเลือกตั้งแบบออนไลน์นะคะ คือจะบอกว่าแบบเป็นอะไรที่ exclusive มากๆเลยนะคะ ใครที่ได้ในปีนี้นะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะ แต่ก่อนจะได้นะคะจะต้องมีการคัดเลือกก่อนนะคะ ว่าใครที่เป็นผู้ที่มีผู้ลงคะแนนเสียงให้มากที่สุดนะคะ ก็อยู่แต่ละนโยบายของแต่ละพรรคเลยนะคะ ใครที่แบบสร้างนโยบายมาดีนะคะ คนก็จะแบบเทใจไปให้แน่นอนนะคะ ก็คือหนึ่งในนั้นขึ้นอยู่กับนโยบายของแต่ละพรรคด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่สนใจนะคะ ก็อย่าลืมนะคะฟอร์มทีมมาสมัครกันได้เลยนะคะ เพราะว่าจะเปิดรับสมัครในอีกไม่ช้านี้แล้วนะคะเอาแบบคนที่แบบมีความสามารถแล้วก็ใจรักในการทำกิจกรรมนะคะ เราสามารถคัดเลือกมาได้เลยนะคะ ก็ใครที่สนใจนะคะ อย่าลืมนะคะ ติดตามรายละเอียดนะคะ ในเพจคณะกรรมการนักเรียนได้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าพี่ประธานปี 63 นะคะ เป็นใครนะคะ หลายๆคนอาจจะรู้จักแล้วใช่ไหมเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าพี่เขาอยากเชิญชวนทุกคนว่าอะไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลย
สวัสดีค่ะ เมย์นะคะ นางสาวสมาวันผู้ระหงษ์ประธานนักเรียนโรงเรียนศึกษานารีวิทยา ประจำปีการศึกษา 2563 ค่ะ ก็ในวันนี้นะคะ ใกล้จะหมดวาระการทำงานเป็นประธานนักเรียนของเมย์แล้ว ก็เลยถือโอกาสนี้มาเชิญชวนน้องม.4 ที่กำลังจะขึ้นม.5 นะคะ ลงสมัครประธานนักเรียนโรงเรียนศึกษานารีวิทยา เป็นประธานนักเรียนประจำปีการศึกษา 2564 ค่ะ น้องคนไหนที่สนใจนะคะ ติดตามรายละเอียดได้ในเพจคณะกรรมการนักเรียนนะคะ แล้วก็อย่าลืมส่งใบสมัครนะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปถึงวันที่ 8 มีนาคมเลยนะคะ เราก็จะไปเลือกตั้งกันในวันที่ 16 มีนา ก็เป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนนะคะ ที่กำลังจะลงสมัครหรือว่าลงสมัครไปเรียบร้อยแล้วก็สู้ๆนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปพี่เมย์นะคะ ก็จะบอกว่าพี่เมย์เป็นคนขี้เขินขี้อายมากๆเลยนะคะ แล้วก็ใครนะคะที่อยากสมัครนะคะ ก็แนะนำเลยนะคะ ติดตามรายละเอียดได้ที่เพจคณะกรรมการนักเรียนโรงเรียนศึกษานารีวิทยานะคะ เพจนี้ครบจบในเพจเดียวนะคะ ใครที่อยากรู้นะคะ เกี่ยวกับรายละเอียดอื่นๆนะคะ สามารถทักมาสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ในเพจได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะมีคนตอบรออยู่นะคะสำหรับวันนี้นะคะ จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ทั้งหยกแล้วก็เมย์นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ใครที่ไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจน้อยๆให้หยกคนนี้ด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ